น้ำตกอยู่ตรงไหนครับ
อยู่ข้างในบ้าน
ในบ้านเลยโอ้โห
ครับ
ไอเดียแปลกเลยครับท่านผู้ชม ไปเข้าไปดู
กับตัวนี้ก็ เป็นการออกแบบมาเพื่อที่จะให้มันเข้ากับบรรยากาศตาม ทุ่งนานะครับแล้วก็จะมีน้ำตก นะครับตัวนี้ถ้ามองกลางคืนแล้วจะสวยไฟตรงนี้มันจะขึ้นเป็นสีเขียวนะครับจะสวย จะมีบรรยากาศแล้วมานั่งนะครับสนทนา นะครับมานั่งจิบเบียร์จิบกาแฟอะไรก็ได้นะครับอยู่ตรงนี้แล้วก็ต้องทำให้ ผู้ที่มาพักนะครับได้เห็นแล้วก็ติดใจนะครับ ไปแล้วอยากจะกลับมาอีก
อันนี้สามารถเหยียบได้ไหมครับอ๋อเหยียบได้จริงเหรอครับโอ้โห
เหยียบได้ครับเหยียบได้เหยียบได้ครับครับเหยียบได้เป็นกระจกที่หนานะครับเหยียบได้
เฮ้ยดูครับ โอ้ ไอเดียดีมากเลยครับผมเนี่ย อันนี้คือไปได้แนวคิดจากไหนครับผมที่ทำแบบนี้ครับ
ตอนแรกผมผมออกแบบมาเพื่อจะทำเป็นเป็นน้ำตกแล้วก็จะทำเป็นหุ่นอยู่ข้างล่างนะครับ
ครับ
โดยการคิดผสมผสานกันหลายๆที่แล้วก็ เคยผ่านงานตรงนี้มาจัดสวนจัดอะไรเงี้ยครับก็เลยเอามาทำเป็นลองทำในบ้านดู
อ๋อ
นะครับไม่มีใครทำก็เลยลองทำดู
โอ้ ถือว่าแปลกนะครับ ไม่เคยเห็นเลยนะครับนี่
ครับครับ
อืม
อย่างนี้
สกายวอล์กในบ้าน เหยียบกระจกได้เลยนะครับ
นะครับเหยียบได้ครับเหยียบได้เข้าไป
อืม กระจกนี่เป็นกระจกแบบไหนครับ
กระจกอ่านิรภัยกระจก
นิรภัย
ครับกระจกหนา
โอ้ ดูครับดู
อ่ายี่สิบมิล
น้ำนี่คือน้ำที่มาจากสระตรงนี้ใช่ไหมครับ
น้ำที่ขึ้นมาจากจากครับ
อืม
กรองเรียบร้อยแล้วจะผ่านตัวกรองตัวอะไรมา
โอ้ อย่างดีครับท่านผู้ชม นี่ครับ หาดูได้ยากครับ ต้องมาที่นี่เท่านั้นนะครับ
ครับต้องมา
ต้องมาพักที่นี่ครับ
พักที่นาหนองสิมครับ
โอ้
ท่านจะเห็นนะครับ
นี่ฮะ บรรยากาศ นี่ครับ บรรยากาศดูห้องครับ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ นี่
ก็จะมี home theater มีให้อะไรพร้อมอยากร้องเพลงก็
ครับผม โอ้ มีชุดเครื่องเสียงก็มีนะครับ แล้วก็มีแอร์ มีห้อง ตอนนี้มีกี่ห้องนะครับ
มีมีสองห้องนอนครับ
มีสองห้องนอน มีฝั่งนี้กับ
สองห้องนอนสองห้องน้ำแล้วก็มีห้องครัวทำครัว
ฝั่งนู้น อ๋อ โอ้ ดีมากครับ มาที่นี่คุ้มเลยครับผม
คือตอนนี้สะพาน ที่จะข้ามไปตัวบ้านนะครับก็ ไปได้แนวคิดจาก ผู้บริหาร ของนาหนองสิมนะครับไปเห็นแล้วก็เลยได้นำมาปรับ ทำโครงสร้าง ขึ้นมาเพื่อที่จะให้ดูที่พักนะครับให้สวยงาม เข้ากับบรรยากาศ ในนาหนองสิมเรานะครับ งั้นตรงนี้ก็จะมีสะพานสีแดง ฝั่งนู้นก็จะเป็นสะพานสีเหลือง
ทำไมต้องแบบสองสีครับ
นะครับ ก็ไม่ได้ไม่ได้อิงเรื่องการเมืองนะครับแต่ว่าคือเราเราจะให้มันเป็นหลากหลาย
อ๋อ ครับ
นะครับเป็นแบบหลากหลายแล้วก็จะให้เข้ากับบรรยากาศกับตัวบ้านด้วย
อืม ครับ
นะครับเลยเป็นสะพานที่มีสะพานสีแดงแล้วก็มีสะพานสีเหลืองนะครับ
ครับผม
แล้วก็อีกสักพักหนึ่งก็จะมีสะพานขึ้นไปด้านบน
อ๋อ ด้านบนอีกอ๋อ
ครับกำลังทำอยู่นะครับก็จะสามารถไปกางเต็นท์นะครับกางเต็นท์แล้วก็ขึ้นนอนอยู่ข้างบนได้อยู่ประมาณสักสี่ถึงห้าหลัง
ครับ ชมวิวได้ด้วยเนาะ
ชมวิวได้ด้วยครับแล้วก็จะมองไปเห็นสวนอินทผลัมนะครับที่อยู่ด้านข้าง
อืม โอ้ ดูตรงนี้สะพานครับ เราสามารถนั่งเล่นตรงนี้ได้เนาะ
นั่งเล่นได้
สามารถนั่งเล่นได้ สวยงามนะครับสะพานครับ ดูครับ
แล้วก็จะมีที่นั่ง ตอนเย็น
นั่งปาร์ตี้กันได้เลยครับตรงนี้ครับ ตัวนี้คือเป็นชั้นเดียวใช่ไหมครับ
ตัวนี้เป็นชั้นเดียวครับชั้นเดียว
อ๋อชั้นเดียว
ครับ พักแบบ นอนเต็นท์กลางเต็นท์นอนนะครับก็สามารถจะขึ้นไปนอนข้างบนแล้วก็จะมอง นะครับ ได้
อันนั้นต้นที่เห็นคือต้นอะไรบ้างครับผมที่เห็น
ต้นอินทผลัมนะครับ
อินทผลัม
ครับแล้วก็เราก็จะมีการจัดเป็น สระบัวนะครับเป็นสระบัวอนาคตข้างหน้าตรงนี้จะเป็นสะพานพระรามเก้า
อ๋อ โอ้
จะย้ายสะพานพระรามเก้าไว้ที่นี่
มาอยู่ตรงนี้เลย
ครับกำลังจะวางแผนขึ้นไป
อืม เดี๋ยวเราค่อยมาเยี่ยมใหม่เดี๋ยวเราค่อยมาชมใหม่ตอนที่เสร็จสมบูรณ์
นะครับ ครับ ครับถ้าเสร็จสมบูรณ์แล้วมานะครับแล้วก็ขอฝาก
โอ้
ท่านผู้ชมนะครับหรือท่านใดอยากจะนำคณะมา ศึกษาดูงานที่นาหนองสิมเราก็ เชิญได้นะครับในช่วงนี้ถึงถือว่ากำลังปรับปรุงอยู่ก็มีส่วนอื่นนะครับที่สามารถที่จะดูได้นะครับแล้วก็ อนาคตข้างหน้าตรงนี้นะครับที่ผมเกริ่นไปครั้งแรกก็คือจะนำสะพานพระรามเก้ามาไว้ที่นี่นะครับแล้วก็จะมีสระบัวนะครับ
ครับ